สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งข้าวเนาะจ้ะเนาะ ข้าวมันถอกหลายแล้วจ้ะ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วละ อันนี้เป็นข้าวเหนียวเด้อจ้ะนี่ ปีนี้น้ำคือสิบ่ท่วมดอกติ แม่นท่วมก็บ่ตายดอกจ้ะ เพราะว่ามันถอกออกมาหลายแล้วเนาะ มันบ่ได้ตั้งท้องซื่อ ถ้ามันท่วมช่วงที่มันท้องนี่มันก็จะบ่รอดนะ น้ำบ่ค่อยหลายดอกจ้ะ ข้าวแก่อยู่ดอก ฝนตกจ้ะมื้อนี้ ตกแต่มื้อคืนนี่ล่ะ มื้อคืน แต่ว่ามันตกบ่แฮงจ้ะ เพิ่นว่าพายุ พายุมาจากพายุอิหยัง ฝั่งนี้มันเป็นข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ บ่ได้ลงมาโดนมื้อจ้ะ มื้อนี้ก็เลยลงมาเบิ่ง อากาศดี บ่ฮ้อน บ่าย 3 โมงแล้วเด้อนี่จ้ะ แต่ยังครึ้มๆ อยู่ ฝนก็บางเทื่อมันก็ตกปรอยๆ นี่สิแม่นต้นสักเด้เนาะนี่เนาะ น้องสาวปลูก อีกจักหน่อยคนก็สิมาเฮ็ดอยู่นาพี้ละติ เฮ็ดเวียกอยู่นาพี้ละ พอข้าวได้เกี่ยวเนาะ อยู่บ้าน ในบ้านก็สิเงียบ แต่ว่าสมัยนี้เกี่ยวข้าวบ่โดนเนาะจ้ะเนาะ แป๊บเดียวก็แล้ว บางเทื่อก็มื้อเดียว เกี่ยวแบบเอารถเกี่ยวเนาะ เอารถเกี่ยวมัน ถ้ามันมีหมากหญ้ามันก็บ่ไหว คร้านเก็บ ส่วนมากแม่เพิ่นก็เอาแต่จ้างแต่คนมาเกี่ยวจ้ะ มันจะแพง มันก็ได้ช้า มันก็ได้จ้างหลายมื้อ เฮ็ดคนเดียวก็เฮ็ดบ่ไหวจ้ะ เฮ็ด มันมีสองสามคนหนึ่ง ปลาก็บ่ค่อยมีเด้อจ้ะ แต่กี้มันก็มีปลาขอนเด้อจ้ะ เดี๋ยวนี้มันเบิดบ่มี จักมันไปไส คือมัน รถไถใหญ่เนาะ เวลาจ้างเพิ่นมาไถหั้นแหมจ้ะ ก็สิเหยียบมันตายแหน่ แต่กี้มันยังมีปลาขอนเด้ สมัยแต่เอาควายไถเนาะ โอ้โห กำลังงาม แต่ว่านาที่เฮ็ดปีที่แล้วเนาะ ที่สิได้ขายออกนี่ เพราะว่าข้าวใหม่สิมาแล้วเนาะ นี่ข้าวอันนี้ล่ะที่สิมาแล้ว ถูกถูกจ้ะ ข้าวเปลือกนะ 10,000 12 กิโลนี่เพิ่นสิเอิ้น 10,000 เนาะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวบ่ถึง 100 แหมจ้ะ 80 บาท อย่างหลายก็ 100 แต่ข้าวเจ้ายังได้ 120 อยู่จ้ะ ถูก ถูกกิโลละ 10 บาทอยู่จ้ะ แต่ว่าสั่งไปสมมุติว่าได้ 100 กิโลนี่ เพิ่นก็ถอย 10 โลลงไปอีก ก็เลยบ่ขายจ้ะ ข้าวเหนียวก็ยังเหลืออยู่เด้ อยู่ในเล้า ถูกโพด มันบ่คุ้มค่าที่เราลงทุนไป ก็เลยเอาไว้หั่น แม่ลาวก็สิเฮ็ดข้าวต้ม แล้วก็สีมาขาย สีมาขายมันก็บ่ได้เงินเป็นมวลเนาะจ้ะเนาะ ได้เทื่อละน้อยๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งฝั่งพุ้นเนาะจ้ะเนาะ ที่แม่ลาวดำข้าวเจ้าไว้ อันนี้หม่องนี้แม่นนาน้องสาวนี่จ้ะ นี่อันนี้ก็งามอยู่จ้ะ มันสูงหลายจนว่าล้มเนาะ เกี่ยวยากเด้ สูงๆ ย้านแต่พอยามหนาวมาข้าวบ่ทันได้แก่ เฮาบ่ทันได้เกี่ยว ล้มแล้วก็เกี่ยวยากเด้บัดนี้ ได้ซ้าพร้อมบัดนี้ แม่นจ้างเพิ่นมาก็ มันก็ได้ซ้าเนาะ เพราะว่ามันล้มมันเกี่ยวซ้า อันนี้ฝั่งนี้คนละฟากถนนจ้ะ ป๊าด หมาเขาเจ้าเบิ่งดูจ้ะ เขาเจ้ามานอนนา เขาเจ้ามาอยู่นา แต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยงหมาไว้ หนึ่ง สอง สาม เจ็ดโต มันก็ย้านไป บ่ค่อยอยากย่างผ่านไปทางพุ้นดอกจ้ะ มันฮูแหม ไป พาไปเบิ่งข้าวเจ้า ข้าวเจ้านี่สิได้เกี่ยวก่อนข้าวเหนียว เพราะว่ามันถอกออกหลายแล้ว อันนี้ข้าวเหนียวนี่จ้ะ นี่ข้าวเหนียว ฝั่งทางพุ้นข้าวเจ้า แฮ่งย้านมันบ่แก่อยู่ ฝนมันแบบทิ้งช่วงไปโดนแล้วจั่งตกลงมานี่จ้ะ ทางเพิ่นน้ำท่วม ทางนี้บ่ค่อยมีปานใด ก็เหลือโตนเพิ่นเนาะ ผู้เพิ่นน้ำท่วม จะกินอยู่จั่งใด ข้าวก็ตาย นี่จ้ะ ข้าวเจ้า ถอกหลายแล้ว ข้าวเจ้าบ่ค่อยสูงปานข้าวเหนียว ข้าวเจ้าประมาณ 2 ไร่ ก็สิบ่ได้หลายปานใดดอกติ ก็สิพอได้กินล่ะจ้ะ ว่ากินข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าซ่ากันเนาะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็หุงข้าวเจ้าทุกมื้อ ก็เหลือพอได้ขายอยู่ดอก มันน้อยคน ท่งพุ้นแฮ่งเหลืองแล้วเนาะ ท่งของอันเขาเจ้าติดกันนะจ๊ะ เหลืองแล้ว เพิ่นสิได้เกี่ยวก่อนอยู่ เพราะว่าเพิ่นดำก่อน ท่งนี่เพิ่นหว่านเอานี่จ้ะ เพิ่นมีสองคนเนาะ เพิ่นเลยหว่าน ป้ากับหลาน แต่ว่าเพิ่นก็มาสามมาหยังอยู่เด้จ้ะ หม่องใดมันห่างๆ หยังเพิ่นก็มาสาม อู้ เลี้ยวเข้าไปเป็นแม่หมู่บ้านจ้ะ จ้า คลิปนี้ก็พาลงท่งลงท่ามาเบิ่งความเขียวๆ ของข้าวนะจ๊ะเนาะ อากาศก็ดีๆ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อจ้ะเด้อ บ่ได้ลงโดนแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามที่รับชมเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า